ก็ก็คือคือว่าของมันดีเนาะเราลองไปแล้วชุดนั้นเนาะ
เราลองแล้วเรามาเราเรามาเรามาพูด
เออ วันนั้นลองไปแล้วเปิดเปิดซิงเลยวันนั้นรู้สึกว่า
อ่า ถูก
โอ้โหสุดยอดเลยวิทแอนเปิด
ใช่ใช่ Fit and Firm
คนกินไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้กิน ดีมากเลยท่านจุดนี้เขาบอกเน่เน่นายแน่มาก
นี่ นายแน่มากนะทานเราไม่ไม่ผิดหวังนะ
นายแน่มาก
ขอบอก
ทานแล้วดีมากเลย
ถ้ายิ่งเป็นชุดอย่างนี้ด้วยนะท่านนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
อืม เอ่อกล่องหนึ่งมันก็จะมี
ดีมาก
เอ่อ
สวยใสไร้ริ้วรอย
สามแผงค่ะสามแผง
ภายในกระชับ
วันนั้นรัชนีทานไปแค่หนึ่งแผงเองรู้สึกว่า
ยังไงคะ
ดีนะสิวันนี้ก็เลยมาเปิด
อ๋อลดเหรอลดเหรอลดเหรออ๋อวันนี้วันนี้มาลงอีกใช่ไหม
ลงรหัสเลยอันนี้นี่นี่คู่กันเลย
อืมอ่าค่ะกินชุดนี้
ตัวนี้ โอเคเลย
อ่าเขาเรียกว่าอะไรผู้หญิงต้องดูแลสุขภาพ
นี่นี่ใช่คารยานะคะ
สุดยอดเลยยิ่งสุดยอดเลยสุดยอดมากค่ะอันนี้นะคะ
ยอดสุดยอดมากเลย
ผู้หญิงที่ คลอดบุตร
ติดใจ
อ่าที่คลอดบุตรใหม่ทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้ช่วยในช่วยในหลังหลังคลอดได้ทานแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคะมดลูก
งานนี้ติดใจ ค่ะ อ๋อ มดลูกหย่อนยานอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เข้าอู่เร็วอ่าเข้าอู่เร็วแล้วก็กับน้ำข้าวปลาได้ดีมากค่ะพุงจะยุบเร็วมากขอบอกนะคะไม่ผิดหวังหรอกท่าน
ค่ะ
ออกลูกใหม่ๆหรือคลอดลูกใหม่ทานสักชุดหรือสองชุดนะคะรับรองได้คุณกลับมา fit and firm เหมือน
เหมือน
จะบอกให้
ชอบชอบตัวนี้
อืม อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่
ต้องลองทาน
คลอดบุตรใหม่
เอง แล้วถามคนข้างๆนะตัวเอง
เอ้ ย ไม่ต้องถามก็รู้
เออว่ะมันดีจริงๆแหละไม่งั้นจะอื้อหือ อย่าคิดเยอะ <laughs> โอเคค่ะอืม
ทานเยอะๆเดี๋ยวดีเอง
ค่ะ อืม
นะเออ
ค่ะ สุดยอด
ของเขาดีจริงๆตอนนี้เหรอคะชุดนี้เมื่อกี้นี้เบิกมาเมื่อกี้นี้
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะท่าน ชุดนี้ ไม่มีโปรไม่มีโปร
ไม่มีโปรช่วงนี้ยังไม่มีโปรค่ะสองพัน
ค่าสองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้สองกล่อง่ค่ะจากสามพันบาทเนาะ
อ่าใช ถูกต้องค่ะเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะปกติแล้วกล่องหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืม รา ค่ะ
วันนี้ราคาสมาชิกสองกล่องอยู่ที่
ราคาสมาชิก
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เนี่ยค่ะ
ถือว่าไม่แพงกับสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณ
นี่เลย ถือว่าก็ไม่ได้แพงนะคะถือว่าไม่แพงนะ
ในส่วนที่ผู้หญิงของเรา
อืม ใช่
ได้แล้วก็ชอบแล้วก็อืม
ต้อง เยี่ยม
จัดว่าเยี่ยม
จริงๆค่ะสุดยอดมากโอเคไหมคะท่านรัชนีนะโอเคเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะโอเคค่ะ สนใจก็สั่งได้
ต้อนรับ ปรึกษาได้
บริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านโอเคนะคะท่านสุทธิศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่โอเคค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ยอด